มาครับวันนี้ เราจะพามาชม วัดถ้ำสุวรรณเนาะ ถ้ำสุวรรณ อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัด หนองบัวลำภู เป็นภูผาเป็นภูเขาหินทั้งลูกนะครับ มาชมพระพุทธรูปข้างในกัน อันนี้จะเป็น ส่วนมากจะเป็นพระพุทธรูปที่ แกะสลักจากหินเหมือนกันครับ นี่องค์พระประธานภายใน ภายในวิหารนะครับ มีอะมี มีพระพุทธรูป แกะเรียงราย ภายในวิหารข้างบน ฝั่งนี้ไปไม่ได้เราอ้อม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 ไปฝั่งโน้น อันนี้จะเป็นร่องรอยการส่งน้ำนะครับ บรรยากาศ เป็นพระนาคปกเนาะ ฝั่งนี้จะเป็น มี ทั้งไม้ทั้งหินเนาะ หลายอย่างอยู่ครับ ทั้งหินงอกหินย้อยทั้งของเก่าของใหม่ ในบนเพดานนะครับ เป็นภูเขาหินที่แปลกมากนะครับ จะเป็นถ้ำเยอะแยะมากมาย เหมือน เหมือนภูเขาหินนี่ เหมือนเหมือนภูเขาหินอยู่ใต้ทะเล ประมาณนี้ ที่เวลาน้ำลดลงไปแล้ว จะเป็นรูพุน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 เหมือนโดนกัดเซาะ อันนี้เป็นตั้งอยู่ทั้งลูกนะครับ ภูเขาตั้งอยู่ทั้งลูกเลย พิกัดนะครับถ้ำสุวรรณเนาะอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู เราจะไปเดินพาไปดูข้างถ้ำกันถ้ำใหม่
มาครับมาชมถ้ำใหญ่ มาแล้วครับ เขาเจ้าเอาไม้มาสักอีหยังไว้จังซี่นี่ โอ้ใหญ่มากมีหินงอกหินย้อยด้วยนี่นี่นี่ ฟังนี่ โอ้ มาชมข้างในครับ ถ้ำใหญ่ถ้ำสุวรรณ ข้างล่างก็เป็นทางเดินนะครับ ข้างบนจะเป็นหินงอกหินย้อย ข้างล่างจะเป็นทางเดินข้างบนก็จะเป็น โขดหิน เย็นมากนะครับ อยู่ที่ถ้ำสุวรรณนะครับ อำเภอสุวรรณคูหา นี่จะเป็นโถงถ้ำใหญ่ ดูนะครับนี่ข้างล่าง ทางเดินเลาะ เลาะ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  ดูนี่นี่หินงอกหินย้อยสวยไหมครับ เย็นมากครับอากาศเย็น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  ใช้ได้ใช้ได้ ดูข้างล่างครับ โอ้ ยาวเหยียดไปเลยแล้วเราจะลงยังไงเนี่ย คุณนะครับทางอยู่ทางใต้คุณ อาดมึงมึง คุณเป็นโถงไปเรื่อยๆคุณอ่ะ ถุงไปข้างล่าง อันนี้โดนโดนเดินข้างบนหน่อย โถงถ้ำใหญ่นะครับ อึ๊บ ขึ้นมาสูงแล้วสูงแล้ว โอ้อันนี้ สวยข้างล่างเป็น โอ้ ข้างล่างเป็นเขาเรียงหินเนาะ เรียงหินเต็มเลยไม่รู้เขาเจ้าเรียงเห็นยัง โอ้ ข้างล่างนะครับนี่ เจ้าเลี้ยงหิน ถือว่าสวยอยู่ครับ เราจะข้ามฝั่งโน้นยังไงเอาต้องลงฝั่งนี้แล้วนี่ ลงหามองลงกันนะครับจังข้ามไปฝั่งพุ่นได้